รองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์ โฆษชุณหนันท์รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณพัชราอุบลศรีที่ปรึกษาประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกหัวหน้างานและบุคลากรคณะแพทยศาสตร์มช.ร่วมถวายเทียนพรรษาณวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร โดยมีพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นองค์เมตตารับเทียนพรรษาและวัดป่าตึงโดยมีพระครูวิสุทธิเขมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเจ้าอาวาสวัดป่าตึงเป็นองค์เมตตารับเทียนพรรษาในวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ณ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ วัดป่าตึงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ จากความร่วมมือระหว่างกองทัพภาคที่ 1 กับสวนนงนุชพัทยาที่ผ่านมาจัดทำโครงการโลกสีเขียวเพื่อสนับสนุนกำลังพลได้เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจและพัฒนาทักษะเพื่อนำไปใช้ประกอบสัมมาอาชีพให้ความรู้ความสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในองค์กรและหน่วยงานราชการมีการอบรมตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 กรกฎาคม 2567 สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้ว และเป็นกำลังพลที่อยู่ในสังกัดของกองทัพภาคที่ 1 จำนวน 14 ท่านเข้ารับการฝึกอบรมในเรื่องของการดูแลและบำรุงรักษาสวนการขยายพันธุ์พืชเกษตรอินทรีย์และการจัดตกแต่งสถานที่ทางสวนนงนุชพัทยามีความพร้อมในการเป็นสถานที่ฝึกอบรมและอยากให้ทุกหน่วยงานเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์ต้นไม้และการดูแลบำรุงรักษาเพื่อลดสภาวะโลกร้อนในปัจจุบัน หลังจากผ่านการฝึกอบรมนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาเป็นผู้มอบใบประกาศนียบัตรให้สำหรับผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านแล้วทางคณะเดินทางเยี่ยมชมสวนสวยมากกว่า 50 สวนและร่วมกันปลูกต้นเกล้าหลวงบริเวณสวนรุกขชาติเชิงเขาบันไดกริชที่ขออนุญาตใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้ซึ่งเป็นโครงการที่ทางสวนนงนุชพัทยาทำอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นสวนรุกขชาติของประเทศไทย